อ ออกไปหนองโพ
ตากีหนองโพเลขที่สองสี่ครับ
สองสี่
แต่เมื่อวันนั้นกับเล้งกับปีเท้าด้วยแรงเหมือนกัน
อืม
เรื่อง เดี๋ยวสัญญาณเหลือข้าว นี่แหละพี่ เมื่อได้คุยกับพี่บอลคือแรม ขอก็ตลอดปีล่าสุดมันบอกไม่ไม่ต้องจอดใช่ไหม
ปิดล่าสุด
อ่า
ในกรณีนี้นะ
อ่าใน ในกรณีที่เส้าข้าวมันแดงแต่สัญญาณเหลียกข้าวมันติด
เออ
ถูกไหมมันไม่ต้องจอด
ไม่จอด
แต่แกแกบอกว่า ทำทีละอย่างก่อนเขาบอกว่านี่
อืม
อ่ะเส้าแดงมึงจอดก่อน
เออ
แล้วมึงค่อยข้าว เขาก็บอกว่ามันนั่น
วันนั้นวันนั้นก็ได้
มันนั้นมันนั้นมันบอกว่ามันก็ดี
เออเพราะว่ามันชำรุดนี่
สรุปมันชำรุดหรือมันจ่ายได้ในกรณีที่จ่ายสัญญาณเหลียกข้าว อ๋อผมต้องถามมันนี่ว่าพี่บอล สัญญาณเรียกข้าวเนี่ยปกติเขาไปจ่ายกับอะไรจ่ายในงานซับเปลี่ยนหรือจ่ายในงาน เดินหลอดปกติ
ที่ว่าเดินรถปกตินะ
เดินหลอดปกติเหรอ
อืม ซึ่งสับเปลี่ยนมันก็จ่ายได้นี่หว่า
ผมว่านะ มุมมองผมผมว่าวัตถุประสงค์นะเอามาจ่ายในกรณีงานซับเปลี่ยนถ้าเป็นส่วนใหญ่นะมุมมองผมผมว่าแบบนั้น
อืม
เปิดวีดอันตรายนี่สั้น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 ใช่ไหม
กตรไม่มีวิทย์อันตราย
เอ้า แล้วไอ้ไอ้นี่มันเขียนว่าเปิดวีดอันตราย
ไม่อ่ะ
พนักงานขับรถจะต้องเปิดหวีดอันตรายแจ้งเนี่ย
ไม่ไง
ก็เหล็กเดียวนี่แหละ งงเรา
อยู่ตอนไหนวะ อ๋อ วิทย์อันตราย
งงเราแล้วนี่
มันต้องย้อนกลับไปดูไอ้นี่
อะไรคำสั่งเหรอ
สัญญาณวีด
นี่เขาบอกว่าเปิดวีดอันตราย
ต้องดูที่ว่าสัญญาณวีดเปิดลักษณะในความหมายกับพื้น
จำได้กับแก๊งยังลาวอันนั้น
อืมต้องต้องลองไปดูว่าในความหมายของวีดมันมีคำว่าอันอันวีดอันตรายเปล่า
อืมโอเคเดี๋ยว ไลน์ไปก่อน
อืม
เดี๋ยวอ่านอ่านให้ถึงกันดูเรื่อง
ถวายหนองโพร้อยเก้าผ่านโดมประกบไปแล้วครับ ครับเดี๋ยว
ผมชอบผมชอบข้อนี้แหละเขาบอก เมื่องดใช้สัญญาณสัญญาณกับผิดนอกผิดไอ้อีอะไรก็ตาม
อืม
เขาบอกว่าต้องทำให้สัญญาณประจำที่อยู่ในท่าห้าม และดับไฟหมดทุกดวง ซึ่งก็เอาไม้กากบาทมาแปะ
เออ ใช่ใช่
แล้วไม่ได้อีวาพี่เราก็วิ่งหลอดไปวิ่งหลอดมา
อืม
แล้ว มันมันดับมั่งไม่ดับมั่งเหรอ
มันไอ้นี่มันตัดสัญญาณไม่ได้นะ
ก็นั้นนะเรา ไอ้ไอ้ทำสัญญาณไม่ได้ไม่หว่าแล้วก็มึงทอดรอดออกแล้วก็ได้
เออ
บางที่มันก็กลุ่มกวมกันเหมือนกันนะ
อืม วันได้มาแล้วเนี่ย
ไม่รู้กันว่าพี่
สี่
ที่เหลือร้องอ่ะดูซีศูนย์แปด
อ๋อรถน้ำมันพกถังซี่
อ๋อเริ่มที่
วิ่งสบายเลยมาไวนะเนี่ย
มัน เออใน กรณีพี่ตั้มอ่ะพี่มันก็คราวคล้ายคอนี้เหมือนกันนะ อ๋อแต่อันนี้มันไม่ใช่ปัจเจกุลนี่หว่าเคสพี่ตั้มมันเป็นปัจเจมือถูกไหมล่ะ อันนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นปัจเจกุลตลอดคราวท่า เขาบอกว่าต้องล็อกล็อกปัจเจ
อืม
แสดงว่ามันไม่มันไม่คราวเคสเคสพี่ตั้มเนี่ยว่ะ อะไรวะ เดี๋ยวคราวด้านนี้เดี๋ยวไปอ่าน มันกำกำกลมกวมกันละเรา
อืม
อ๋อนี่วัวไว้นี่หว่า
อืม
นึกว่าทิ้งน้องโพแล้ว โอ้ช้ามาสักสิบนาทีได้ไหมพี่ได้ใช่ไหม
เออออกตาขี้มาชาชาแปะ
ผมยอมติดแล้วนะ
ค่ะผ่านหัวหวายติดเรียบร้อยค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ เมื่อในข้อเนี่ยมันบอกว่าในกรณีแต่งดจ่ายสัญญาณประจำที่
อืม
เขาบอกว่าให้หมอบกรฟหนึ่งซึ่งกกรฟหนึ่งมันเป็นสัญญาณประจำที่ชำรุดไปแล้วพี่
อืม
แล้วถึงเรามันอีงดจ่ายเพื่อ
สองโอร้อยเก้าผ่านหัวหวายครับ
สรุปอีงดจ่าย
ครับผ่านหัวหวานหนึ่งครับ
หรืออีหมอบ หรือว่ามันอีเสีย
มันตีไปเป็นเสี้ยไปเลยมั้ง
อ่ะถ้าถ้าถ้าตีว่าเป็นเสียก็ต้องหมอบอันนั้นมันมันก็ฉายนะแต่แต่ในกรณีนี้มันบอกว่างดจ่ายไงผมเลยข้องใจอยู่เหมือนกันเหมือนมันกล่องกล่องกัน
อืม
มันก็ไม่ได้เข้าเข้าใจง่ายนะเพราะเพราะตลอดบางคนเขาบอก เขาบอก
มันอยู่ที่การตีความ
ใช่เขาบอกอ่านไปปือเข้าใจพนันแต่ผมว่าหลังทีมันก็แปลกเหมือนเหมือนคอเนี่ยมันกับกลมกวมกัน เหมือนมีช่วงนึงอะไรมันผ่าผ่าไม่พี่ ไอ้ตรงก่อนข้าวข้อนแกนน่ะ
ผ่านตาที่ หกสองสี่ลงไปแล้วครับ
อะไรนะ
ก่อนข้าวก่อนข้าวไหมวะ แต่มันเป็นท่าหนีบปิดท่าหนีบปิดสัญญาประจำทีมันไม่ติด
อืม
ในในกรณีนั้นมันถือว่าเป็นงดจ่ายไหม
ตานี่ปิดเหรอ
อ่า
ตานี่ปิด งดชายไม่เหรอ
อืม
มันน่าจะคำว่าปิดมันน่าจะครอบคลุมไปหมดแล้วอะ
พอคุณก็มาปิดก็ถือว่างดใช้แหละ
อืม
ถูกไหม แล้วในกร
แต่ แต่แต่แต่บางสถานีเห็นมันใช้ได้นี่
อ่ะ อ่ะ เหมือนอันนี้หรือมันบันนี่พี่บอลเหมือนคอเดียอะไรกันเดียวเนี่ย เขาบอกว่าในกรณีที่งดใช้มันก็ยังต้องมอบมอบกรฟหนึ่งอยู่ดีซึ่งผมไม่เข้าใจว่าสรุปอีงดหรืออีเสีย
อืม
ออกรายการรายการโพสองครับ
สองครับ
เอามาได้เลยพี่ทางตรงเลยครับ
อ่าตรง มันก็เลยผมรู้สึกมันเลยแหลกกับกวมกันเหมือน รับอะไรว่ารอบนั้นเสียทุนกับปิดตีเนี่ยนะวะ
อืม
วันนั้นก็ถ้านี่ปิดนะ ผมเลยขาใจอยู่เหมือนกันว่าสรุปมันอีหมอบหรือมันต้องไม่หมอบ
เออ ครับ
แต่บอกตามตรงนะตอนเรียนไม่ใช่รู้เรื่องเบสเลยเนี่ยผม มันไม่เห็นภาพอ่ะ
เราขาเข้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
หนองโพหนองโพเป็นทางสี่หก ขอท้องสองหนึ่งหนึ่งเป็นสี่เจ็ดครับ สี่เจ็ดสี่ทาง ขอการต่อเลยครับประกอบ วันขอทางสี่แปดครับสองหนึ่ง ผ่านทั้งผ่านสองสามสี่สองสามห้าสองหนึ่งหนึ่งสองสี่เจ็ดครับ
เศร้าเศร้าอ๋อถือว่าเป็นสัญญาณประจำทีไหมพี่ใช่ใช่ไหม มันถือว่าเป็นสัญญาณอัตโนมัติถูกไหม
อืม
โอเค
น่าจะรู้ แต่ปัจจุบันก็ยกเลิกแล้ว
อันอันนั้นแหละเหมือนมันติดพี่บอลว่ามันดอกเลยแบบแต่แต่ในอันเนี้ยมันก็เขียนมาแล้วในกรณีที่งดจ่ายให้ขบวนรถหยุดโดยไม่รับสัญญาณประจำที่อันอันอันนั้น และต้องรับ และต้องรับแบบสัญญาณประจำที่ชำรุดกรฟหนึ่งด้วย ถ้ายังไม่มีมาก่อนให้ปฏิบัติตามข้อหนึ่งหกเจ็ด
คือว่า
เนี่ย แต่ผมว่ามันกวมกันนะ
คือว่า ต้องดูว่ามันออกคำสั่งอะไรมา
ตันเผื่อพี่
อาจจะมีคำสั่ง ลั่งจากในคอเราอาจจะมีคำสั่งว่าให้ ไม่ต้องหมอไม่ต้องอะไรแบบนั้นแหละ
อ๋อถ้าวันนั้นก็ต้องไปเหลือคำสั่งกันแล้วแหละ
เออ ต้องไปดูคำสั่ง มันงดใช้เมื่อปี ห้าแปดต่อ
พอเส้นน่องน่องค่ายอ่ะมันก็มีนะท้อ
อืม
มันก็เลยผมก็เลยขาดใจไงสรุปว่ามันเป็น อาทิตย์ครับ เพราะวันในนี้ที่เขียนอ่ะมันก็บอกให้หยุดแล้วก็หลับ
อืม
แต่ที่เห็นก็ไม่ฮ้อนหลับดีกว่า
แต่หนองคายก็ยังไม่ได้ฉายดีนะใส่ใส่หนองคาย
มันมีอยู่บางบางตอนนะพี่ไอ้ไอ้ตรงก้อนก็ก้อนทุ่งก้อนแก่นน่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันมีเป็นบางตอน
อืม
ไอ้ไอ้กากบาทนั่นนะ จอดได้เลยครับเนี่ย เอ็นเอ็นดูลุงแล้วเดี๋ยว
อืม
เดินไปตรงนู้นแล้ว เดี๋ยวห่วงหลับทีหลังกันเลย อันนี้เราเก้าทิปเป๊ะนะพี่
ร้อยเก้าสิบ
เราเก้าทิปนะครับนะอ่านี่ โอเค ครับ ว่าไงครับพี่
อ๋อข้าวเลยเหรอ
ได้
ข้าวของพีทกล่องนึง
ของผมกล่องนึงของพี่ ใช่ เอาขอบคุณครับน่ารักมาก ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวของพี่นู่นเส้นเล็ก เล็ก
เล็กเล็กนี่นี่อันนี้เล็ก
รอทางอะแต่ว่ามันได้ทางแล้วแหละ
ได้แล้ว แล้วนี่เคี้ยวแล้วพี่ ไปคุกกันเรียบร้อย